เสียงลากโครมครามจากห้องใต้หลังคาเริ่มดังขึ้นทุกคืนตอนตี 2 เป๊ะ แรกๆ เราก็คิดเป็นแค่ลมพัด หรือไม่ก็สัตว์อะไรสักอย่าง แต่เสียงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใครบางคนกำลังลากของหนักๆ ไปมา เราพยายามหาเหตุผลมารองรับ แต่ความเย็นยะเยือกที่แผ่มาพร้อมเสียงทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ สุดท้ายทนไม่ไหว เราเลยตัดสินใจปีนบันไดขึ้นไปดู เปิดประตูห้องใต้หลังคาออก ก็เจอกับความมืดมิดและกลิ่นอับชื้น ทันทีที่เท้าเหยียบพื้นห้อง เสียงลากเมื่อกี้ก็หยุดกึก มีแต่ความเงียบที่น่ากลัวกว่าเดิม จู่ๆ ไฟฉายในมือก็ดับวูบ ท่ามกลางความมืดมิด เราสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นๆ รดต้นคอ ตามด้วยเสียงกระซิบแผ่วๆ มาอยู่ด้วยกันนะ เรากรี๊ดสุดเสียงแล้วเผ่นลงมาแทบไม่ทัน ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยกล้าขึ้นไปอีกเลย แต่เสียงลากนั้นก็ยังคงดังขึ้นทุกคืนเหมือนเดิม ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง